สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนเบิดทุกหม่องทุกบอนพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยบ่ว่าจะเป็น FC ทางภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวขพายคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เดินทางมา กับทีมงานพี่น้องเอ๋ยมาอัปเดตป้าวอนพี่น้องเนาะหรือว่าการสร้างบ้านสร้างเรือนของป้าวอนแหละพี่น้องเอ๋ยทางเบาลีเพิ่นก็ได้เข้ามา ก่อนแล้วก็กลับไปแล้ว ตอนนี้ก็ทางบ่าวกับไพ่เข้ามากับประมาณอยู่บ่ายโมงกว่าพี่น้องเลยเข้ามากับพ่อน้องแพทย์บ่าวจอยแน่พี่น้องเนาะโอเคพี่น้องมาฮอดจอดถึงเรียบร้อยก็บ่ต้องว่าลายจะห่างพี่น้องเลยก็ทางบ่าวไพ่ก็สิขึ้นไปหาทางป้าวอนแล้วก็ไปเบิ่งนำทีมงานว่าคือขางเฮือนเพิ่นนี่มันยังดีบ่หรือว่าจังไดว่างบประมาณการสร้างบ้านป้าวอนนี่ทาง พ่อน้องแพทย์เพิ่นได้มาพอหรือบ่หรือว่าจังไดถ้าว่าบ่พอก็ถ้าว่าเองมีท่านรักผู้ใหญ่ใจบุญอยากสมทบก็สามารถสมทบทุนมาได้พี่น้องเนาะโอเค พี่น้องไปเบิ่งไปชมตัดภาพไปทางนั้นบัดนี้พี่น้องเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ยตัดภาพมาทางนี้ก็นี่แหละบ้านเฮือนก็ดี คือเห็นคือ คือเห็นอยู่ตอนนี้อะไรพี่น้องเนาะมันคือเป็นคางว่าซั่นพี่น้องเอ้ย คือได้ยินแว่วๆว่าอยากได้สาปูนสาปีนอยู่ นี่แหละสิฮักอะไรพี่น้องไอ้ตาต่ออยู่นี่นะ
อย่าเว้า
เงินน่ะแล้ว มันสิฮักนะวะ
ขอทำผู้ใหญ่ที่
ขอหยังนำผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เพิ่นจะให้เพิ่นก็ให้แล้วจะไปขอนั่นใดบ่แม่นแนวขอ นี่แหละพี่น้องเนาะว่าจอยว่าไปเลยๆพี่น้องเอ้ยคันเพิ่นจะให้เพิ่นก็ให้เองแล้ว เพิ่นแห่งเป็นผู้ใหญ่
เจ้าเป็นน้อยๆวะ
เฮาเป็นเด็กน้อยจะไปขอน้ำเพิ่นบ่แม่นแนว นี่แหละพี่น้อง บ้านเฮือนซานของป้าวอนก็ดีพี่น้องเลยมาเบิ่งนั้นฝ่ายทั้งหัวบัดนี้พี่น้อง
หัว
แม่น
บ่ถ่ายมาครับโอ๊ย
นี่แหละพี่น้องเอ้ยแอม สังกะสีพี่น้องเลย
พอน้องฟาร์มบ้านเฮานี่เด้พ่อแม่พี่น้องในช่องได้ยา
บ่าวจอย
พอน้องฟาร์มก็ได้มาบ้านปาวอนเนาะก็มาถ่ายเล็กๆน้อยๆให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งเนาะ
จะว่านะบ่าวจอยจะว่าในนั้นนะเล็กหน่อยอย่างใดบ่าวจอยถ่ายเป็นมือแล้วมื้อนี้อ่าโทลูกหมาหาโตพี่น้องมื้อนี้มาพ่อลูกหมา
กันกันจักคนแหละเนาะ
อ่าโถ
ใหญ่เพิ่นเบิ่งนำ
ไผอายนะผู้นี้บ่อายนะ
อย่าไปแซวลาว
เราบ่อาย
เอาเลยโอ้หมาน้อยหลายแท้พี่น้องเอ้ยกู
ลูกชาย ลูกชายกกลูกชายหละ ของป้าวอนบ่นี่
พ่อเมื่อของเจ้าสองโต
เอาเจ็ดโตทั้งเบิดอ่ะ
โอ้หลายแท้น่ะ
แม่น
เดี๋ยวห้า
ได้บ่
ฮะ
จะได้เอาโลด
โอ้อยากได้เอาโลดจากอยากดูดอกเนาะพี่น้องเอ้ย
อยากได้จังได้พอน้องเพจมีหลายตัวเลย
ได้
มันแม่หัวสาวเด้
อื
โอ้
ม
แมวชาวนี่เอาต้องเอาเบิดแน่เนาะป่ะ
แม่น
โอ้โหหลายสูงครับ
เอาโลด
มานางแค่นี้เป็นได้
ลูกผู้ใดนี่หลานผู้ใดนี่นะ
หมดไปจาก
ลูกแล้วนะเรา
ต้องสนุก
หมดไว้
บอกนี่เลิกกินขนม
เออ กินขนมเฮียแล้วหมดเสร็จสบายดีเด้อป้าวอน
สบายดี
เป็นจั่งใดบ่หนาวบ่มื้อนี้
บ่
บ่หนาวซ้ำ
เย็ดแข่งกัน
เหยียดเหยียดโลดป้าเอาตามสบายเจ้าเอาเนาะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิขอวางไม้ไว้ก่อน
เรียกผัก ไม่อยากผัก เดี๋ยว
เอ๊บอ่า
คือบ่ติดให้เราโลด
บ่เพราะว่าเราสิได้เว้ากันหลายคนหั้นนะ
เราบ่ได้ยินไหน
อ่าตกแล้วล่ะเด้อลูกชายของป้าวอนพี่น้องแต่เก่าเพิ่นก็บ่เข้ามานั่งนะเพิ่นเอาหลานเนาะ
โดย
อ่าชื่อ
ลูกไผอันนี้นะ
ชื่อว่าไอ้ไนบ่
แม่น
บอกไอ้นาย
ลูกของน้องชายอีก
อ๋อ
มี
น้องชายมันบ่อยู่
มีน้องชายอีกเจ้านะ
มีน้องชายน้องสาว
โอ้
น้องชาย
น้องแท้ๆนี่บ่
ก็น้องแท้ๆนี่แหละ
อ๋อน้องแท้ๆ
เจ้า
ป้าวอนนี่มีลูกกันลูกแท้ๆนี่จักคนป่ะสามบ่อ้าย
เจ้าเจ้า
อ๋อสามคนเป็นลูกชายเบิดบ่
คือว่าแหละ
ลูกชายลูกสาว
อ๋อ
ลูกสาวคนหนึ่งลูกสาวชายสองสองทบุรี
ชายสอง
อ๋อ
ก็คือว่า
ยังแต่เจ้าเนาะยังบ่ได้มีลูกมีเมียน่ะ
บ่
น้องสองคนเอาแล้ว
ชายโสดโอ้
บ่มีเมียแต่มีลูกเด้นี่
เบิ่ง
หลานเราบอกอยู่เมื่อกี้นี่
เอาก็ชำลูกแล้วตัว
เลี้ยงแต่น้อยแต่สองเดือนพอ
เอ้าเดี๋ยวสิถามเราก่อนเป็นจะได้อ้ายคือบ่อยากสร้างครอบครัว
มันเบิ่งคนอื่นบ่กุ้มอยู่แหละ
โอ้กะว่าเราสิไปดูแลคนอื่นบ่กุ้มเนาะ
แม่นๆ
เออบ่อยากสร้างครอบสร้างครัว
อย่าเลี้ยงเขาบ่ได้
แล้วบัดนี้น่ะอยากเบิ่งอยากดูแลแม่นำแน่เนาะ
แม่น
โอ้อยู่ก็เลยอยู่นำแม่เลี้ยงหลานซะว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะอาเข้าใจเพิ่นอยู่ทางพ่อเพิ่นไปไสทางพ่อลุงน่ะ
ลงไปหาขุดอยู่ป่าอยู่ดงแหละ
ไปหาขุด หรือว่าไปหาอยู่หากินเนาะ
แม่นๆ
แค่อยู่หากินนั่นแหละ
โอ้
จึงไปทำมานายพอไปใส่แหละไปแล้วว่ะเดี๋ยว
เด้พี่น้อง ไปล่ะ
ที่เสียมไปแหละโอ้โห้
โอ ยบ่ไปก็บ่ได้กินได้เนาะเฮ็ดจะได้ซะอยู่บ้านเราไปขุดหาอยู่หาอยากซั้นแหล้ว
เจ โดย เยี่ยมตั้ง
เออเนาะพี่น้องเอ้ยทางด้านไอ้ในอืมสมมุติว่า สมมุติว่ามีเงินมีคำแบบว่า
แบบใด
จัก
แบบใด
ล้านจักสองนี่สิซื้อหยังมาเพิ่มนี่เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานสมมุติว่าเฮ็ดนี่นี่อยากซื้อหยังแหน่อยากเฮ็ดหยังแหน่
จักน้ำพ่อน้ำแม่พู้นแหละข้อยมีแต่ออกแต่แห้งนะบ่ออกความคิดซับ
เออเจ้าเจ้าก็เฮ็ดเป็นบ่แบบ
ก็พอเป็นอยู่
โอ้พอดีแล้วช่วยพ่อเฮ็ด
คิดก็พอแล้วซอยพอแล้ว
อื
คำบอกมีซอก็บ่ได้ซอย
ม อืม
คันบอกมือได้บอกมีบ่ซอก็ซอย
โอ้เว้าง่ายๆถ้ามีผู้เอาเนาะมีผู้เอาหลาน
ถ้ามีพอเอา
อา
มันพติดแบบนี้เด้อตะปอดตะปอดป้อน
กูฮอดพ่อเนาะ
เอ
พวก
ฟังว่านี่ฮะเลี้ยงแต่น้อยพู้
อ อา
ป้อนเข่าวกะนี่นอนนำกะนี่
เนาะ พี่น้องเอ้ย แม่นบ่
อืม
นอนนำเลยบ่นี่
นอนนำ
นอนนำเลยคือพอ้ละอ่อนนี่
โอ ยเพิ่นติดแล้วพอลูกอ่อนแล้วซั้นนะ อา
เฮ็ดดิ
ไอ้ในพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ก่อนเราก็บ่ได้สัมภาษณ์เพิ่นเพิ่นอายกล้องวันนี้เราก็ชวนเพิ่นเข้ากล้องนะพี่น้องเอ้ย เออเดี๋ยวเจ้าก็ชินเดี๋ยวเจ้าก็บ่อายละอายเนาะ
อายคือเก่าแหละ
เอออายคือเก่าบ่อายดอก
ชีวิตว่าสิให้น้าสาวผู้ใดมานั่งเว้าตอบแทน
โอ้บ่แล้วคนในครอบครัวเราเด้ครอบครัวป้าวอนเด้เพิ่นก็อยากเห็นผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็อยากเห็นเนาะก็คือเอื้อยจูดี้เพิ่นเพิ่นก็อยากเห็นคนในครอบครัวของป้าหั้นนะที่ว่าเพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วย
เออเออเออ
ซ่อมแซมบ้านเรือนชานหั้นล่ะเนาะ
สิซ่อมแซมให้ป้าวอนบ่
แม่นบางเทื่อก็บางทีอาจสิได้เฮ็ดใหม่เลยก็มีเป็นได้นะ
โอ้ โอ้
เนาะเพราะว่าเบิ่งเสาเบิ่งหยังแล้วนี่
ป่าโถ พังว่านี่สิได้ม้างพ่อนี่
ประมาณนั้นแหละ
มา
สมมุติบ่หรือว่าเรื่องจริงนี่
มันก็เรื่องจริงนะ
เรื่องจริงนี่
อ๋อ
จะได้ม้าง
ต้องได้ม้างเพราะว่าเปลี่ยนเสาเดะ
เฮ็ดใหม่ ป่าโถป่าวอน
โดย
เสานี่สิได้หาซื้ออยู่
สิได้บ้านใหม่
เฮาสิ
ไสนี่
แล้วเนี่ยนี่ เนาะ
มีแต่ถามทางน้าสาวก่อนให้เพิ่นติดต่อถามเบิ่ง
โอ
ดีใจนำดีใจ้นำ
ดีใจนำป้าวอนแล้วก็ทั้งไอ้ในถ้าว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอยาก
ให้เราเป็นน้องเจ้า
อ๋อค่ะ บุญคำ
ให้เป็นน้องซะ
คูณ
เป็นน้องก็ได้เพราะว่าบ่ฮู้อายุแล้วเท่าไหร่เนาะนะ
บุญเจ้า
บ่ป้าสมมุติว่าสิมอบเงินให้จักสองล้านนี่สิเอาไปซื้อหยังล่ะ
สิซื้อเสาเรือนให้ก่อน
สิซื้อเสาหั้นก่อน
โดย
แล้วก็ซื้อ
เรือหันแล้วจังสิซื้อแนวใดมันเป็นตาซื้อเดี๋ยวจึงซื้อซื้อมาใส่เฮือนก่อนบ่อนเฮาสิอยู่
นั่นแหละมันบ่พอจึงซื้อเนาะปะ
แม่น
อือๆๆ
แต่ว่าคันได้เงินน่ะจะไปซื้อเสาก่อน
แม่น
พอเท่าใดก็เอาเท่านั้น
พอเท่าไรก็เอาเท่านั้น พอเช้านี่เขาน้อยถามแล้ว
ป้านี่สิเอาเสาปูนนี่เสาไม้นี่ ก็เป็นไปได้นี่
เช้ายังเขาน้อยก็เอาคะแนนเพิ่นซื้อให้
โอ
โอ้
้เออ
บ่ได้ติ
ขอขอแค่เพิ่นช่วยเหลือเนาะ เพิ่นยื่นมือเข้ามาเราก็ดีใจแล้ว
พอแต่เพิ่น ซื้อหยังให้เขาน้อยก็เอาบ่ได้ว่าว่าเออเขาจะได้เสาปูนบ่เขาจะได้เสาไม้บ่เขาบ่ติบ่ติหยังจักอย่าง เขาว่าซื้อเสาปูนเด้อข้อยก็สิซื้อเสาปูนตามคำเพิ่นบอก
โดย
โดย
คำเพิ่นว่าซื้อเสาไม้เด้อข้อยก็สิซื้อเสาไม้ก็ตามคำเพิ่นบอก
อืม ตามจุดประสงค์ของผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
แล้วเพิ่นมักเขาต้องซื้อตาม
ถือว่าเพิ่นก็หวังดีกับเราเนาะป้าเนาะ
แม่นจังว่าจังว่าสาธุ
พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
แต่ว่าก็สิได้เปลี่ยนเสาแล้วก็เบิ่งหั้นแหละไม้ตอกตัวใดมันใช้บ่ได้เราก็ต้องได้เปลี่ยนเนาะ
ไปเปลี่ยน
คันมั่งนี่ได้เปลี่ยนหลายได้เนาะ
หล
คัน
ได้เปลี่ยนห
าย
มั่งเนาะ
ลาย กะว่าสมมุติสั่งเสาใหม่
เสากลางตัวเทิงนี่มันก็ดอกมาเลยนี่ตัวนี้
หมดแล้วหมดแล้วก็ส่องเบิ่งอยู่เมื่อกี้นี่ มันหมด
ห่วย
ปลวกกิน
พวกกินใกล้จะเบิดแล้ว
ขันมากมันก็ช้ำว่าของใหม่หมดแล้ว มันใช้บ่ได้ได้ได้บางอัน
แม่
มันสิใช้ไม้เส้นได้อยู่ผมได้
อืม ได้เป็นบางเส้นได้เป็น
มันแข็ง
ได้กับส่วน
บางอัน
ไม่เทิง
น้อยเนาะ
อืมส่วนน้อย
โตได้โตก็
เอาก็ซ่อมแซม
โตได้โตบ่ได้ไม่เทิงก็
สุดท้ายไปเบิดแล้วน้ำใหม่นี่ใส่การบ่ได้เลย
แม่นส่วนหลายน่ะเบิดสภาพแล้วเบิด
ใส่การบ่ได้เลย
อ่า
ใช้งานบ่ค่อยได้แล้วเนาะ
ซ่อมแซม
แม่นๆ
แม่
พอไม้มันดนเลย
แต่ว่าสิเร่งมือหาเสาเนาะป้าเนาะ
แม่น
โดย
โอ้ อ่าๆเร่งมือหาเสา เสานี่สิเอาประมาณจักเมตรนี่ป้าคิดว่า
นี่กา ไปเนาะ จะได้หายเล่น
บ่ฮู้ได้
อืมจะได้หายเล่นนี่
โอ
จะได้หายเล่นนี่
้ เอาๆซะ
ไปก่อน
โดยอ้าย
เอาพี่น้องเอ้ย
อยู่ดีมีแรง
แนวนั้น
โดย
เนาะ สัมภาษณ์ป้าวอนก็ได้
บ่ได้เตรียมหยังจักอย่างของมือก็แนวเพิ่นคือ
พอแพทย์
โอ้
อันนี้
โดยโดยเดี๋ยวป้าเด้อขออนุญาตปิดไมค์เด้อ
พอแพทย์อะไรยับเข่าเรื่อยๆบังก็คอย
อ่าได้ละ เคยบังบ่เออ
คอย
ฮะ เนาะบ้านเนาะดีใจดีมกดีใจนำหั้นแหล้วเราก็ได้
ดีใจผู้มือดีใจขนาด
อ่าเฮียแพทย์
ดีใจมีเหือมีแรงขึ้นมาเนาะป้าเนาะ
จนว่า โดย
เฮียสีจันทร์
ดีใจไป
หมู่ห้องได้ชื่อลูกเพิ่นเพิ่นเป็นเฮียเลยเฮียแพทย์ว่ะเพิ่นว่าบ่แม่นว่าเฮียสีจันทร์ว่ะ
เว้าหยอกกันอยู่ขออภัย
ต่อไปนี่เพิ่นเป็นเสียเด้เนาะ
ว่าก่อน
อีหยังคอยเอาเอาไปเจอตู้เข้าไป
บ่าวน่ะมากับเมียบ่าวกับบ่าวฮะ
เบาหลีบ่
แม่ขี่รถ
เบาหลีเพิ่นมากับเมียอ่า
ขี่รถน้อย
เพิ่นน่าสิมาซื้อเครื่องซื้อของเพิ่นสิเฮ็ดบุญหั้นนะบ๊ายบายเฮ็ดบุญนำอันถ้าพ่อเพิ่น
แม่ เออ
ก็มื้ออ่ามื้อมื้อมื้อตั้งเนาะก็สิเป็นวันศุกร์บ่มื้อโฮมมื้อตั้งกองบุญเนาะ
มือมือห่อกระต้มก็ตาเป็นวันศุกร์
วันศุกร์
มือตั้งบุญมือ
มื้อตั้งกองบุญวัน
วันเสาร์
วันเสาร์
เสาร์
อืม
วันที่จะสองเนี่ยตามเพิ่นแจ้งข่าวมาพี่น้องเอ้ย
มันก็ไป
อ่า
แจกข่าวนำทางพอแสง
อืมพอแสงที่เพิ่นเสียไปมื้อเดือนเดือนเดือนหลังนี่แหละเนาะ
เออ
เดือนก่อน เดือนผ่านมาเนาะ
ก็ว่า
แม
อืม
เพิ่นก็
่น
อืม
ว่าเพิ่นว่าข่อยมาจอบหน้อยหนึ่งแล้วข่อยเมื่อ
โดย
เพิ่นมีเวียกหลายป้าเอ้ยช่วงนี้เพิ่นก็ได้
เรียกหลายเพิ่นว่า
เพิ่นแล่นพู้นแล่นพี้คือสิบ่ได้ถ่ายงานดุดอกพี่น้องเนาะก็เข้าใจเพิ่นอยู่ก็ให้เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังก่อน
แม่น
แต่ว่าเรือนป้านี่ก็สิได้ถ่ายหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นไม้เสียบไม้เส้นก็ได้
แม่น
ต้องเปลี่ยน
แต่ว่ามื้อนี้นี่พ่อแพทย์สิมอบเงินให้แม่ป้าเพิ่นสองล้าน
ปลา
เนาะพี่น้องเอ้ย
ไว้ซื้อเสาบ่
ก็ไว้ซื้อเสาซื้อหยัง
โดย
เด้อป้าเด้อ
โดย
อืม
อ่าสมมุติว่ามันเหลือซื้อเสาซื้อหยังเจ้าสิซื้อไม้ซื้อหยังมาซ่อมแซมเจ้าก็ซื้อเด้อ
โดย
อืม
อ่าคือทางเอื้อยจุลี่นั่นแหละเงินของเอื้อยจุลี่เพิ่นก็อ่ามอบให้
อืม ปลาดีใจนำปา
เนาะ
ดีใจนะป้าวอนอีกแล้วพี่น้อง
วอน เอาเร็วปาวอน
ตะกี้ว่าสิซ่อมแซมแต่ผากระจาดละกับมุงสังกะสีบัดนี้สิมั่ง
สิให้นะปาวอน
ดีใจ
โอ้
ดีใจก็ให้ป้าวอนนี่ฮะ
เอาเร็ว
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เออเออเนาะ
ดีใจบันให้
ความดีใจ
ยิ้มตัวดีใจบันให้
ดีใจ
ตะกี้ว่า
น้ำตาแห่งความดีใจ
จะเปลี่ยนแต่ผากระจาดกับสังกะสีมุงบัดนี้มาว่าสิมั่งใหม่บัดนี้ฮะแห้งดีใจแห้งเฮาก็ดีใจคือกันพี่น้องเอ้ยที่ว่าป้าวอนจะได้บ้านใหม่
เออ แม่น เด้ผู้พ่อลุงมาแล้วพู้นน่ะ
เออเราขึ้นมาเออเราขึ้นมา
อืมได้มาแต่หาคุดปีสังอันนั้นได้ปีสังเด้บัดนี้
พ่อลุงมามาแต่พุทธแต่ไสน่ะมาพี่
ได้อีปูบ่จีรอ
คุณจิรอ
อืม
เบิ่งดูฮะ
เดี๋ยวเราขึ้นมาให้เบิ้ง
อ๋อไปซังคือได้หลายอุ้ยคือได้หลายแท้น่ะ
ป้าบมานอะไรเครื่องคุ
มามามาขอจับเบิ่งนี่ เครื่องคู่น้อยพี่น้องเอ้ย
ใช่
อ๋อตัวเบิ่งนี่พี่น้อง
อ่า
มันจะรอบ่นะ
จีรอ อ๋อทุ
หลายหลายหลายพี่น้องเอ้ยพู้
เสือไม่เอาเพชร
เราขุดมากิน
โอ้ตะมีหยังแย่บ่น่ะได้แย่เพราะ
ใช่นะใช่นะ
อืม
แง่ตัวหนึ่ง
นี่พี่น้องเอ้ย
อ๋อโธ่พี่น้องเอ้ยแง่
เอ้า
มาได้ดิ
ให้คุณลุงเพิ่นไปล้างมือก่อน
เราหากันมาแต่คุดจีโร่จับบ่อยู่ฮะบ่จอยแง่นะตัวแบบใด
คนบ่เขาบ่กล้าจับ
ให้ให้พี่เพิ่นเบิ่งอยู่เพิ่นผู้เคยเห็นตัวแง่นี่
อื
เบิ่ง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 พี่น้องใช่
ม ไปละแยะ
เฮ้ย
จะจับ
มือแอเล่มือแอเล่
ไปละแยะไปละแยะไปละแยะเมื่อย
แอแฮ แอแฮ
กระป๋อม
แอแล
หาแข่งมาเลยหาค้างมาเลย
กระป๋อม
เออ
นี่ตัวแง่พี่น้องนี่
ไหน โมเมนต์กระป๋อมนี่
นี่ ตัวแง่เอาจ้อย
มันไปของเราจะไป
ตัวแง่เด้อพี่น้องเด้อนี่เอาจ้อย
ถูกไปทำลายมัน
นี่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 ตัวแง่พี่น้องนี่ ของพอลุง
ไม่แย่แย่ผู้ใดรู้จักไม่แย่แย่
มีจะเป็นตัวผู้เอฟซีอยู่อันว่าสักแก้วแล้วว่า ตามตุพายพูดว่านะตัดแล้วก็มาแย่ใส่อันกิบเกี้ยนเนาะ
อืม
มันแตกอื้อๆออกแล้ววะกิบเกี้ยนเป็นร้อยแตกอื้อออกมันตอบรถไฟนะมันกินเมืองไม้นะปกติตุพายว่าถ้าว่าเป็นไม้แย่ๆแท้มันสิเล่นมากอดป้อมเราวะ
อย่า
อันนี้เล่นหนีเซล
มันก็เป็นแนวนั้นแหละบอกไปเวลาเราปะผมมันแล่นมา
อืม
เรามันก็ย้านเราเดะ
ถือว่าแถว แถวนี้มีจะรอยังหลาย
มันย่านคนเนาะ
แม่นหยังคือกัน
ตัดไม้เล่ใช่รถเล่นหนีอื้อแล้ววะ
<laughs> มันว่าสิตีมันเด้
เพิ่นก็เลยว่า มันเป็นตัวผู้บ่แม่นตัวแม่คำเป็นตัวแม่นี่กอดน้ำป้อมว่าซั่นมันดีบ่บ่แพ้มันแย่ๆนะ
อยากได้ซื่อๆนี่แหละ
อยากได้มาว่าแย่ๆนี่บ่
แม่นดีใจบ่ป้า
ดีใจ
ดีใจ โอ
ดีใจ้
ย ดีใจนำเราก็ได้
ยิ้มไว้ยิ้มไว้
ยิ้มได้ป่าเอ้ยดีใจอย่าให้ได้บ่จอยสิให้นำในทางนี้นะ
เราก็ดีใจนำเจ้าเด้อ
อืม แสดงความยินดีด้วยป่ะ
โดย
โดย
ยินดีกับป้าวอนแข็งแรงไวๆ
ยินดีแล้วก็ดีใจนำ
มีแต่ว่าเจ้าก็
สู้ๆเลยเนาะ
เร่งมือหาเสาเนาะ
โดย
อ่า เพิ่นสิเฮ็ดให้แล้วก็ซื้อเสาซื้อหยังไว้เด้อป้าเด้อ
โดย
อ่าเสานี่ก็คิดว่าเอาสูงเติบแหน่เด้อ
โดย
เอาวิหัวแล้ว
เพราะว่า เพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นว่าคิดว่าถ้าเฮ็ดแล้วนี่เพิ่นอยากเฮ็ดสูงสูงแหน่เพิ่นอยากเทพื้นอยู่พื้นอีก
พังว่าวนี่เขาไปนั่งดินไล่นะ
โดย
นั่งดิ้นนั่งหยัง
หายวิดหัวบ่
มันวิดหัว
แม่นเอาเตียงเข้าผูก ผูกเปลผูกหยังนอนเล่นอยู่ตารางได้หั้นนะ
โดยโดย
ต้อง
มันก็ดีได้เราว่าทางล่างมันก็ใช้ประโยชน์ได้หั้นนะ เราอยู่ได้เนาะ
แม่
ทางเทิงก็อยู่ได้แบบนี้นะ
โดย โดย
เอาให้มันสูงกว่านี้สักหน่อยหนึง
แม่น เอาให้สูงแบบวิดหัวเรานี่นะป้า
อืม
โดย
ชาวบ้านป้าแต๋วนี่บ่
เออส่ำบ้านป้าแต๋วนี่ก็ได้
เออประมาณนั้นเลยครับ
โดย
มันวิดเด้พู้พี่น้องเอ้ยพู้
เอาประมาณนั้น
บ้านป้าแต๋วนะ
แม่นสูงเด้
ก็ได้
อ่า
สาม
วิดหัว
สูงส่ำนั้น
เมตร
สามเมตรบ่น่ะ
แต่หนาดินขึ้นไป
บ่ฮอดดอกป้าบ่ฮอด
บ่ฮอด
สาม
สองเมตร
ประมาณ
สามเมตร
สองเมตร
ประมาณเมตรแปดสิบเก้าสิบนี่แหละ
พอ สามเมตร
ประมาณสองเมตรนี่แหละจากการแป้นลงมาหาดิน
แม่น
แม่นสามเมตร
ประมาณนั้นน่ะปลาย
บอกต่อว่าเป็นสามเมตร ลูกมันก็เป็นคนเฮ็ด
แม่นบ่
แม่น
อ่าสมมุติเรือนป้าออดนี่เสาสี่เมตรบ่เสาสี่เมตรได้เรือนป้าออดหั้นเนาะแต่ว่าเอายาวกว่าหั้นก็ได้เราว่า
โดย โดย
เอาประมาณสักห้าเมตรเนาะเสาหั้นนะเราคิดว่าเพราะว่าเรือนป้าออดนี่ตารางนี่มันสิพอกระเทิน
โดย
สูงก็บ่สูง ต่ำก็บ่ต่ำหั้นนะเราคิดว่า
โควิดหลังงัวบ่
แม่นพอวิดหลังงัว
ซ้ำเล่าเนาะ
แม่นเอาเอาสูงกว่าหั้นอีกหน่อยหนึ่งเนาะป้าเนาะ
โดยโดย
ก็ให้พ่อลุงเพิ่นถามหา
แปลว่าคนเข้าไปในวิทย์หัวโลก
แม่นจั่งสะดวกสบายแม่น
มันจึงสบาย มันเดือนสี่เดือนห้าเราอยู่ตลาดก็ได้มันเย็นเด้
โอ้
แต่ว่าสาธุเพิ่นเฮ็ดให้ตะกี้คิดว่าบ่มีหวังแล้วสิ้นหวังแล้ว
โดย โดยอ่ะเดี๋ยวพาพ่อลุงเพิ่นขึ้นมาก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย
พ่อนายพ่อนายบ่เอิ้นพ่อโต
เราอาการดีหลาย
มีหลาย
เสียงเราก็ห้องดัง
บ่เอิ้นพ่อโต
ตอนนี้
เอ้อเดี๋ยวเราขึ้นมานั่งนำกันเนาะ
แพ้
แม่น
นั่งเฮียงกันเด้พี่น้องเอ้ย
เบิ่งดูอะไรเฮียแพ้เลย
เฮียสิจัน
เว้าหยอกกันอยู่หั้นพี่น้องเอ้ยบ่จอยก็บอกกับไผถ้ามานำกันแล้วแม่นหยอกกันอยู่หั้นได้
บ่เรื่องจริงได้ต่อไปนี่สิอยากให้ห้องเฮียบ่ได้นี่ฮะหรือว่าจะให้ห้องเสีย
นี่พ่อลุงมานั่งทางนี้พ่อลุง
สบายดี
โดยมามานั่งข้างๆแม่ป้าเพิ่นนี่
ไม่ใช่เราหอมแก้มเมียบ่
มาแต่หึงเลย
อ้าวพี่น้องเอ้ยพ่อลุงมา
มาฮอดวังใดนี่แหละ
อ่าเนาะเอิบมาแต่หาขุดเนาะพ่อลุงเนาะหาอยู่
เจ้าสบาย
หมานแห้งได้
หากิน
ดี
ฮอนแย่
สบายดีเด้อพ่อลุง
โดยสบายด
สบายดี
ี
อ่าสบายดีพ่อลุงเนาะพี่
เจ้า
โอ้
น้องเอ้ย
อ่าก็เนี่ยรอเลย
ว่าหมานได้นี่ฮะ
หาอยู่หายาก
ผมไปเอาอยู่แถว
พ่อลุงสมมุติว่าสิให้หาซื้อเสาซื้อหยังแหน่นี่สิซื้อได้อยู่บ่นี่
ซอยซอยยังไง
ชาวไม้นี่แหละ
เสาไม้เพราะว่าเพิ่นอยากเปลี่ยนเสาเรือนให้เจ้าเลยแต่กี้นี่เพิ่นว่าอยาก
ชาวไม้ก็ ชาวไม้ก็เอาเท่าธรรมดานะ
อ่าเปลี่ยนผ้ากระจาด เปลี่ยนสังกะสีซื่อๆอ่า
เฮ็ดใหม่หมดมากใหม่หมดเท่านี้เฮ็ดใหม่หมด
สิได้ม้างหั้นนะ
ตัวใดมันดอกมันหยังก็คือสิ
เออปลุกอยู่พุ่นแล้ว พอความว่างเป็นปลุกอยู่พุ่
เออปุ๊กจะซื้อก็ปุ๊กจริงตามเจ้าโลด
ฮะ
ก็บ่ได้สนใจ
สิ
สนใจแต่ว่าเอออยู่ได้บ่
ปลุกอยู่ไสบัดนี้
ปลุกต่อกันนี่แหละจะว่ามั่งตัวนี้ใส่ตัวนั้นโลด นั่น
เออ
เขาว่าเฮ็ดเฮ็ดห่างตัวนั้นเนี่ย
ถ้าได้ม้างใหม่น่ะตัวนี้นี่ เอ้ยถ้าถ้าได้ปลุกใหม่น่ะตัวนี้น่ะบ่ม้างบ่
โอ้ยทิ่มหลาย มา
มั่ง
ครับ
เอาเครื่องมันตัวใดมันดีแล้วเอาเครื่องมันตัวใดตัวใดไม่
เออ
โอ้ยทิ่มหลาย
ดีเราเอา
ตัวนี้ได้อยู่
ตัวใดมันบ่ดีเราก็ได้ทิ้มหั่นน่ะ
ส่วนหลายนี่
แม่น
ส่วนหลายนี่มีแต่ตัวแบบใช้การบ่ค่อยได้ ส่วนหลายเนาะ
แม่น
แม่น
แม่นแบบนี้นะ
โดย
แม่มันใส่
เป็นเสา
คือ
การบ่อยากได้
เป็น
ก็คือ อั่น
คือนี่เป็นคางนี่
ให้สั่งเครื่องสั่งหยังมาไว้ก่อนหั้นนะพ่อลุง
โดยโดย
ให้เจ้าหาเสาหาหยังมาไว้ก่อน
แม่น
เนาะ เป็นไม้เป็นตอกตัวใดมันที่ว่านั่นก็อยากสั่งมาไว้ก่อนหั้นนะ เดี๋ยวเราสิมอบเงินให้จักสองล้านก่อน ให้เจ้าซื้อเสาซื้อหยังหาเสาหาหยังหั้นนะ
โดย
โดย
เนาะ
โดย
โดยโดย.